สวัสดีทุกคนอันนี้เหมือนรู้ว่าจะมีแขกรับเชิญมากันสุดๆหรอ รู้ได้ไงว่าจะมีแขกรับเชิญเล่า อยากเห็นคุณค่าเป็นสีผมไม่ได้จ้ะเป็นสีผมก็คือ ผมร่วงไม่เหลือเลย เนาะ Today I have guest. Wow. Who? เราจะมีเวลาให้ทุกคนในการทำความรู้จัก เจนใหม่ ให้ทำความรู้จักเจนใหม่ ทั้งหมด4คนในวันนี้ โอเคไหม เจนใหม่ทั้งหมด4คนในวันนี้ เขาบอก Namping ทั้งใจ อยากเจอใครบ้างในวันนี้เล่า อยากเจอใคร เอาเบบีน้อยพร้อมแล้วพร้อมแล้วใช่ไหม มา มาเร็ว มาเร็ว นั่งหลังไป เอาฟิลเตอร์ก่อนใครมาก่อนได้ฟิลเตอร์ก่อน
ไหนขอฟิลเตอร์ก่อนเลย ไปเข้ามาเลยเข้ามาเลยเก่งเข้ามาเลย
เข้ามาสิ เข้าเฟรม
สวัสดีครับทุกค
สวัสดีครับ
น
หายไปคนหนึ่ง
สวัสดีครับ
เอาแย่งฟิลเตอร์กันไป
พี่น้องบอกได้
ติดปะ
ไม่หนูว่า
มองไม่เห็นอ่ะ
เดี๋ยวอ่านให้ เข้ามาเข้ามาเก่งเข้ามา เอ้ยอย่าไปนั่งรออยู่มุมกล้องเข้ามา สวัสดีครับน้องพุทธสอนเอาละ
สวัสดีครับ
เด็กครับเอามาละ เอาติวเตอร์มาดูสวัสดีติวเตอร์ก่อน
พีเตอร์สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ติวเตอร์
มาไลฟ์ด้วยกันเปล่า อยากกินของ
สวัสดีครับเด็กเจนใหม่ทุกคน
ดี
น้องเฟิร์สน่ารักจังครับ
จริงเหรอครับ
<laughs> น้ำปิงเราติดใจผลงานนะลูกน้องเจมลูกอ่ะเป็นลูกหมด ไหนอะ มีใครหวีดเก่งบ้าง เก่งน้อยแล้วเก่งพอจะกลับบ้าน
กลับแล้วครับ
พี่น้ำพลอยทำไมเรา
เข้าใจว่าเรียกเก่งเป็นลูกไม่ มันไม่ได้ถูกไหมล่ะ
ได้
อ๋อเหรอ เก่งก็ไม่ใช่โพลูกอะเนาะ ก็เลยไม่มีใครกล้าเรียกลูกเพราะว่าเดี๋ยวมันตัดสิทธิ์ ใครเด็กสุดในดูมันดีตอนนี้ยกมือขึ้น อ้าว นั่นแหละทั้งสี่หนุ่มเลยอันนี้มาละพี่เก่งมาละ ใครแสบสุดครับ
ไม่รู้ ก็ต้องคนนี้หรือเปล่าครับ ไหน ไม่เดียว
สมัครเป็นหมามีนะเองเก่งโพหลานโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห ดีแล้วครับ
ประมาณขวบครึ่งอะ
กลัวหลานดีกว่าครับ
เก่งอยากมีพี่สาวเพิ่มไหมคะ
<laughs> ตอบว่ายังไงดีครับ
ดูเขิน Namping เป็นเพื่อนนุนิวเหรอครับ
ใช่ครับ
อยากได้ยินเสียงครูเก่งค่ะ
อะไรนะครับ
อยากได้ยินเสียงครูเก่ง
อันยองครับ
เป็นครูสอนภาษาไทยนะคะแต่พูดภาษาเกาหลี มึงนั่งเงียบเหรอโชว์เฉยๆเหรอ แนะนำตัวไหมเอา Namping มาแนะนำตัวก่อน
โอเค สวัสดีครับโอ้ยฟิลเตอร์หลุด
ไม่เป็นไรหรอกเขาก็รู้ต้องใช้ฟิลเตอร์ใครจะฆ่าตัวตายอีดอก
สวัสดีครับทุกคนก็ Namping นะครับ ฝากติดตามผลงานในอนาคตด้วยนะครับก็จะเป็นน้องพุทธซอน เตรียมรับความร้ายกาจของ Namping ได้เลยครับเห็นแบบนี้ก็ เดี๋ยวนี้ครับคุณคนนี้ครับ
อย่า
เดี๋ยวพี่ก้าจะสอนความร้ายให้ Namping รอดูเลย ส่วนใครที่เข้ามาที่เพื่อจะมาตามฝอยทองให้พี่ซีหรือจะมาตามส้มให้นู่นนี่นะ ครั้งหน้าเอามาฝากด้วยนะ เพราะว่าหยิบไปแจกหมดเลย ไปครับเชิญครับท่านต่อไป
เอา มาเอาถนัดก่อนมาขยับเข้ามา มีฟิลเตอร์ลูกไม่ต้องห่วง
ไปเจมส์ รู้ดีอยู่แล้ว
เดี๋ยว
เออ
สวัสดีครับ เจมส์นะครับ แล้วก็ต่อ ไม่ต่อดิ
อ่ะคนต่อไปเลยกันนะ
อ๋อ แค่นี้เหรอ
เอา
น้องเจมอายุเท่าไหร่
อยู่ที่เปิดไฟให้ด้วย
อายุ19ครับ
อายุ19เด็กสุดเลยใช่ไหมตอนนี้
ใช่ครับเด็กสุดใน Domundi
อย่าไปแกล้งน้อง
อุ้ยพี่ก้าหน้าน้องคือละมุนมากเอาจริงๆในกล้องอ่ะดูดิ แสงมันลงอ่ะ
เขินเลยอ่ะ
น้องเจมชื่อน้องเจม ถูกไหมล่ะ
เจมครับ
เจม หนูลูก19ทุกคนตกใจ พวกมันมีน้ำปิงน่ารักมากเจมอ่ะ ลูกแม่อ่ะลูกแม่ละจบ ลูกแม่แล้วคือจบ น่ารักจังอ่ะ เขินจนหน้าแดงเลยลูกก็อ่านคอมเมนต์คนเดียวเลย
น่ารักจังเลยลูก มองไม่เห็นอ่ะ คุณซ้อนแสบ ไม่เห็น
ไปน้ำปิง
ไม่เห็นคอมเมนต์เลย
จิ๋วน่ารักมาก
คนไหนคือจิ๋ว
มา เฟิร์สมา เข้ามาไม่ต้องห่วงฟิลเตอร์จะช่วย
สวัสดีครับ ครับผม ผมชื่อ FirstOne ครับ มองไม่เห็น
เว้ยมา
เดี๋ยวอ่านให้ฟัง
เป็นผู้ชมในห้องส่งเร็ว ส่งกำลังใจ
เป็นผู้ชมในห้องส่งเหรอ
ส่งกำลังใจ
เนี่ยต้องเป็นอย่างนี้ผมชื่อเฟิร์สครับทุกคนจะต้องแบบเหมือนตบมือแบบเป็นคนในห้องส่งเอาใหม่
โอเค เอาใหม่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 
โอเค
อ่ะ3 2 1
สวัสดีครับผมชื่อ FirstOne ครับผม
เอ๊ะ
อ๋อเดี๋ยว ร้องเพลงให้ฟังหน่อยขอท่อนหนึ่งเพลงอะไรก็ได้
เพลงอะไรอะครับ
เพลงอะไรก็ได้ขอท่อนหนึ่ง
นี่ไงเพลงล่าสุดไงที่เคยไป
เร็ว
โตรีมาน้ำ
ร้องมา
อ่ะอ่ะ
ปิง
โอ้ย
อ่ะอ่ะ อ่ะ
ไม่เอาเพลงนั้นนะที่เคยอัดลง YouTube กับพี่มุกอะ ชามุกอะ
อ๋อเราไม่ได้ช่วยให้เร็ว
เออ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาหน่อยโปรโมทหน่อยโปรโมท
มันร้องไง
เอา
เดี๋ยวนะ ท่อนฮุกมันร้องไงนะ อ่า
มันไม่มีทาง
นี่ไงมีคนจะ
เออ
อ่
ร้องแทนแล้ว
ไม่คุณสิเอาคุณสิคุณก็รู้แล้วเนี่ย
า
มันไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรักเย้
เอ๊ะ ขนลุกแล้วครับ
เฮ้ยอะไร
ถ้าอยากฟังเต็มๆไปฟังที่ไหน
เนี่ยท่านอยากฟังเต็มๆไปฟังที่ YouTube ครับผม ช่อง
ช่องอะไรครับ
เวกครับผมช่องเวก
เดี๋ยว รบกวน
สตูดิโอมั้งครับน่าจะใช่ครับ
เดี๋ยวแอดมินขึ้นตรงนี้ให้หน่อยนะครับ
เดี๋ยวแอดมิน มีแอดมินเหรอครับ
กูนี่แหละ
ครับผมไปตามน้องพุทธาด้วยนะครับแม่ไม่ใช่เราเล่นครับ
เอ้ย เขาบอกอยากฟังน้ำปิงร้องเพลงแล้วเนี่ย
ไปน้ำปิง
มาโต๊ะริมเลย
น้ำปิง
เอ้
ไปเชิญ
กล้าจริงเหรอ
เราต้องสู้เขา เราขอรับช่วยเขาไป
ไม่เราไม่เคยร้อง
ไม่เหรอจะได้ฟังเสียงแบบว่าสดๆ
อะไร
เอาท่อนไหนนะครับ
ท่อนฮุกไง
อย่ามาทำให้ละลายเอาเธอเหรออ่ะ
เธอ อย่ามาทำ เย้
เย้
ยัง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 
เพื่อนเชียร์สุดๆ อ่ะไป
วัน
3 2
สองหนึ่ง
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม
เอาแค่นี้เหรอโอ้ very good very good bro
ทุกคนถ้าใครจะเล่นแท็กเล่นแท็กนี้อนุบาล Domundi อนุบาล DMD ดมด
เอาเหรอ
อนุบาลดมด ตอนนี้ฉันสอนเด็กอนุบาลอยู่เน็ตมาละเน็ตมาละ
เออ เอาสวัสดีครับพี่เนทสวัสดีครับพี่เนทสวัสดี
พี่เนยสวัสดีครับ
เนี่ยครับ
ครับ เอ้ยพี่เก่งพี่เก่งอ่ะ
มาเหลือหนึ่งคน
พี่เก่งมาแล้ว
เฮ้
เอ๊ยังไม่เข้ายังไม่เข้า
ยังไม่เข้าเลย
วันนี้คุณครูเปิดคลาสเรียนหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับชื่อเก่งครับ เอ๊ะ
เฮ้
อ้าวแค่นี้เหรอ
ครับ
เป็นครูสอนอะไรคะ
สอนภาษาไทยครับ
ขอสอนภาษาไทยโชว์หน่อย
จัดไป
ชายเมียง
เชียงใหม่
ชายเลียง
เชียงราย
เอ๊ะ
อ้าวแค่นี้เหรอไม่ใช่สี่ไม่มี
แล้วเนี่ยก็ครึ่งหน้า ลูกพี่ออฟโดยแท้มาครึ่งหน้าครึ่งหน้า เก่งอายุเท่าไหร่ครับ
23ครับ
โอเค ก็ยังเป็นน้องเก่งอยู่ ครูเก่งร้องเพลงได้ไหมคะ
หนึ่งท่อนพี่
ไม่ได้ครับ
จัดมาหนึ่งท่อน
เราต้อง challenge สิโอ้
หนึ่งท่อนหนึ่งท่อน
เราโชว์ความสามารถเลยวันนี้
แล้วเจมก็นั่งไปเล่นเด็กเป็นเด็กเล็กอยู่ข้างหลังกันแบบเกิดอะไรขึ้นครับอย่างเงี้ยอนุบาลดีดอมดอไป ต่อไปนี้จะมาเอาเด็กอนุบาลมาให้เจอบ่อยๆ เอาไหนอะเพลงอะ
ฮะ
นั่งยิ้มอยู่
จริงเหรอครับ เพลงอะไร
มาจัดมาหนึ่งบทเพลง
เอ้ยตื่นเต้นว่ะไม่เคยได้ยินนะ
ทุกคนไม่ต้องตื่นเต้นนะเพราะว่าตรงนี้หน้างานเราก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
คิดไม่ออกเพลง
เป็นครั้งแรกฟังพี่เก่งร้องเพลงนะครับ
เพลงอะไร
เย้
มีเพลงในหัวไหม
โตลิม
โรดิม
ร้องต่อจากที่
เดี๋ยว
Namping ร้องอ่ะ
จะโตริมทั้งไลน์ด้วยเหรอ มีเพลงอะไรอยากให้พี่เก่งร้องหรือเปล่าครับไหนลองส่งมาหน่อยเร็ว
หรือเจมอยากร้อง
หรือเจมอยากร้อง
เอ้ยเตรียมมาร้อง
อ้าวยังไอ้พี่เก่งก่อน
เฮ้ยตื่นเต้นไม่รอแล้วเนี่ย
เพลงอะไรอ่ะแบงค์เลยอ่ะคิดไม่ออกอ่ะ
เดี๋ยวอ่านเพลงให้ เอ้าไม่มีใครพิมพ์ชื่อเพลงเลย
เดี๋ยว คอมเมนต์จะ delay นิดนึง
พี่ปาร์คพี่ปาร์ค พี่ปาร์ค
พี่ปาเข้ามาละ
ครับสวัสดีครับ
เพิ่มแล้วครับสวัสดีครับพี่
ทุกคนมา
เฮ้ยสวัสดีครับ
เอาจริงนะตอนฉันไลฟ์คนเดียวอ่ะไม่มีใครเข้ามาเลย
เพลงรักอีกกี่
พี่กาเราเวอร์ไป
เด็กเอ๋ยเด็กดี
ไปพี่
จริงกูภาษาไทยอ่ะ
เดี๋ยว
ช่วยปรบมือให้
เอาแบบ R&B
รักแท้
เฮ้ยรักแท้ไหม
รักแท้รักแท้ร้องยังไง
รักแท้ไง ตราบใดอ่ะ
เพลงค่ายเลยนะ
ตราบใดที่เธอยังรัก
ตามได้เลยมา
อือหือ
ต้องคนนี้แล้วหรือเปล่าครับ
ยากอ่ะ
ไม่
หากให้เธอยังรักก็ยังรักแค่เธอ คำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอใช่ไหม
ใช่
ใช่
อะไรนะ จำไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวช่วยกันร้องช่วยกันร้องอ่ะเก่งอุตส่าห์มาแล้วช่วยกันร้อง3 2 1
เปิดขึ้นดิ
เดี๋ยวนะอะไร
ให้เฟิร์สเลยให้เฟิร์สเลย
รักแท้เหรอ
อ่า
ต่อจากเมื่อกี้หรือว่าขึ้นใหม่
ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่เอาหมดเลยนะเตรียมร้องไว้นะ
เฮ้ยร้องไงอ่ะ
ให้เฟิร์สเข้ากล้องมาเลย
มา3 2 1
ไป
มันจำเนื้อไม่ได้ไง
เปิดเนื้อ
เฟิร์สขึ้นก่อนดิ
ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอ
ก็จะรักแค่เธอ
คำว่ารักของฉัน
คำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอ
เมื่อชะตาชีวิต
เมื่อชะตาชีวิตจะขีดให้เราพบเจอเธอ
กอดเธอไว้ให้นานเท่านาน
กอดเธอไว้ให้นานเท่า
ขนลุกเลย
ขนลุกเวอร์
ที่ลงมาร้องนี่ไม่ใช่อะไรหรอก
ขนลุกเวอร์เมื่อกี้ดูด้วยเมื่อกี้ใครเห็นเจมถ่วงงานบ้างคะ เจมอย่างเงี้ย
ถ้าจำไม่ได้อ่ะ
<laughs> แต่ก็ร้องแต่ก็ร้อง
เขาบอกว่านูนิวร้องไห้แล้วนะ
คำพี่ปาร์คแซวพี่ปาร์คแซวอะไรอ่ะ
อ้าว พี่ปัก แซวว่าอะไรอ่ะ
ไหนพี่ปา
พี่ปาร์คแซวว่าอะไรอ่ะ เอามา ย้อนอ่านมา ไม่เอามาคุยกันหน่อยปฏิเสธอีกโอ้โห อยากรู้เลยอ่ะ
ต้องย้อน
ออปชั่นเข้ามา
อ๋อพี่ออฟเข้ามาเหรอครับ
พี่กล้าสอนการ แสดงดีมากครับ
ดีมากครับ สอนมาน้องๆเป็นนักร้องทุกคน ผมไม่สะดวกอยู่โรงพยาบาลอ๋อโอเค
เป็นไรครับพี่ป๊า
เก่งเขาบอกให้เก่งเรียกมามีหน่อยเผื่อจะมีโปรมามีเข้ามา
นะครับ
มามีค่ะ เก่งนะครับมาแล้วนี่
เรียกไงนะครับ
มามีครับเก่งนะครับฝากด้วยนะครับ
Namping น่ารัก
สวัสดีครับมามีครับ
มีคนบอกว่าน้ำปิงน่ารัก
เอาไปเอามามีครับไปเอาข้างหน้าเขาใกล้ๆสิแล้วมามีค่ะอ่อนๆหน่อย
อะไรกัน
เร็วหนึ่งสองสาม
แบบนี้ครับเก่งนะครับ
โอ้
เออมันจะได้มีทุกโก
เขาบอกว่าเก่งเรียกแฟนมา
เอ้ย
อันนี้โพอะไร
อันนี้โปรอะไรนะ เฮ้ยเริ่มมีรายได้ละ Namping เรียกหมามีโอน 500เอาละ
เก่ง ยั่ว
เป็นรบกวนขึ้นของเพจ
ครับลูกเก่งเห็นปะ มา แล้วน้องเก่งลูก เป็นลูกละ
เป็นลูกหลานไม่ได้เป็นหลานละ
มามีใจหน่วยแล้วนะ อยากเป็นเจเจของน้องเจม
เตรียมที่อยากเข้าเฟรมเร็ว
มามีต้องเป็นหมามีด้วยเจเจด้วยหมามีกับเจเจอ่ะไป
ต้องพูดว่าไงครับ
ออนออนติ๊ก หมามีค่ะ
มามีครับ
อ่ะตายจบ ตายกันทั้งหลาย
เดี๋ยวสอนได้เปิดกล้องยังครับ อีกสักพักนึงครับผมช่วงนี้กำลัง
อยากให้กูเก่งกูสอนพิเศษละเอาละ
อะไรนะครับ
อยากให้กูเก่งกูสอนพิเศษละ เราเริ่มหารายได้ได้แล้วเนี่ย
เป็นสถาบันการศึกษา
คอ ร์สติวออนไลน์
อยากให้น้องเฟิร์สทำชูก้าชูก้า
มาเลย
ชูก้าชูก้าลูก
อยากเห็นเหมือนกัน
นิว เจนเรียก option ว่าอะไรบ้าง
พี่ออฟครับ
เดี๋ยวจะให้เรียกว่าป๊าป๊าแล้วเดี๋ยวลองเรียกป๊าป๊า option ดิ
ปาปาออปชั่นครับ
ปาปาออปชั่น
ชอบอยู่ตรงนี้หรอครับ
เดี๋ยวเราเรียกป๊าป๊า option
นี่มันถิ่นเราปะ
สี่คนชูก้าชูก้าลุนนะครับ
โอ้
เขาทำยังไงวะในเจมเขาทำยังไง
ชูก้าดู
นี่
Namping ชูก้าชูก้าลุนยังวันนี้
ปา Namping
ไหนดูดิ
ต้องให้เปิดนำแล้ว
เดี๋ยว Namping อ่ะ
ที่น้องบอก
ซัพพอร์ต Namping
ไม่ไว้เจอกันไป
อยากเห็นหน้าทุกคนครับเอาไปซ้อนข้างหลังไว้ก่อนไปเอาตัวเล็กมาอยู่ด้านหน้า
ไม่ได้เข็ม
เก่งอ่ะเป็นลูก option อ่ะมันต้องอยู่ในรูไหนสักที คนไหนแสบสุดคะเนี่ย หลับตา
คนนี้ครับ
หลับตาเฮ้ยหลับตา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 ทุกคนหลับตาคนไหนแสบสุดตรงนิ้วชี้นะ3 2 1คนไหนแสบสุด ไอ้ข้างบนคือใครอ่ะ อย่านะ
ลืมตาได้ยังครับ
ลืมตาได้แล้ว
โอเค
Namping แสบสุด เด็กใหม่มีกี่คนครับพี่ก้าเด็กใหม่มีกี่คนครับ
มี7 คนครับ
เป็นไล่ชื่อซิมีใครบ้าง
มี เบิร์ด
วันนาเต้
โทมัส แล้วก็ก้อง Namping เจมส์แล้วก็พี่เก่งครับ
7 คน
เดี๋ยวเตรียมตัวฟังเพลง cover Seven Day
เหรอ
จองไปวันไหนอะอยากไปวันเสาร์
จะเป็นวันเสาร์เหรอ
เกิดวันเสาร์
อ๋ออยากเป็นวันเสาร์ถ้าเป็น Seven Day จันทร์ถึงอาทิตย์เลือกเป็นวันอะไร อ้าว อยากเป็นวันอะไรให้เลือกคนแรกเลยเนี่ยเลือกวันเสาร์วันศุกร์
วันอังคารครับผมเกิด
วันอังคาร วันพุธโอเคกลางวันกลางคืน
ต้องแยกด้วยเหรอครับ
ตอนนะเราจะให้คนอื่นเป็นอะไร อันนี้วันศุกร์ ใช่ไหม
ใช่ครับ
เสาร์อังคารพุธเหลืออะไร เหลือจันทร์
จันทร์
กับ
พฤหัส
พฤหัส
แล้วก็อาทิตย์
อาทิตย์ ใครเป็นอาทิตย์
เต้ละกัน
ให้เต้เป็นอาทิตย์
ร้อนแรง
วันจันทร์อ่ะ วันจันทร์กับวันพฤหัสเหลือเต้กับ
วันจันทร์ให้ก้องครับ
วันจันทร์ให้ก้องวันพฤหัส
วันพฤหัส
เออเฮ้ยก็เข้าอยู่นะ
ได้เนาะ
เข้า
ลูกเลิฟมาละ
How I love let you ไม่ทัน เกิดทันปะ
ทัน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 
ไม่ทันเหรอ เฟยฟังแก้วทันไหม
ทัน
มีอะไร
มัน
มีกาเซ่ทันเปล่า
ก็ไม่ใช่อ่ะน่าจะทัน แล้วก็มา
โอเคเดี๋ยวต้องไปเรียนแล้วแหละ ทุกคน bye bye ก่อน ฝากเนื้อฝากตัว ฝากเนื้อฝากตัวฝากไอจีไป
ไปเริ่มเลยครับ
ไป ฝากอะไรฝากไอจี
ประเด็นคือไม่เห็น
IG เจมไง ชื่ออะไร
นะครับเดี๋ยวพี่ดำเนินเรื่องให้
ได้ครับ
ไม่ใช่จะบอกให้ไง
อ๋อ
โอเคครับต่อไปนะครับทุกคนน้องเจมจะฝากช่องทางนะครับ
ได้ IG
ไปเร็ว
IG ชื่อว่าเจม JSE นะครับผม ฝากตัวด้วยนะครับ
กิ้วกิ้วไปครับ
สวัสดีครับผม IG ผม firstone.wnk นะครับผม ฝากด้วยครับ
คนนี้สุดๆ
ไปต่อไป
แล้วก็ ฝากช่องทางของ Namping ด้วยนะครับ Namping มิสเตอร์แล้วก็ Twitter Namping นภัสนะครับ ฝากติดตามผลงาน ที่จะกำลังจะ <laughs> คืออะไร <laughs> คืออะไร ที่จะเกิดขึ้นต่อไปครับก็เจนครับ มาครับคุณครูปิดท้ายหน่อย
ครับของเก่งนะครับ
เนี่ยอ่ะแป๊บนึงขอเต็มตัวหน่อย ยากเหลือเกิน มันแบบเนี่ยเต็มตัวยากเหลือเกินมันต้องเฉียงอะไรสักอย่าง
ของเก่งนะครับฮาริส _ เก่งครับ
แล้วช่วงนี้มีอะไรให้แบบเตรียมติดตามเราครับ
เฮ้
ช่วงนี้ขอปิดไว้ก่อนครับ
ย
เฮ้ย
ผมได้หน่อยนะ
เย้
เอาจริงเขาประกาศไปทั่วโลกแล้วเก่ง เขาประกาศไปทั่วโลกแล้ว
ปิด
ก็ฝากผลงานเก่งด้วยที่ทุกคนรู้แหละ
นะครับเพซิก้ากลับสู่ตำแหน่ง
เชิญเลยครับ
ปิด ฝากไอจีครับพี่กะ
ไม่ ฝากไอจีด้วยนะคะข้างบนค่ะกดไปเลย
นิวเจนคนที่8
เนาะใครขำอ่ะอย่าลืมนะใส่แฮชแท็ก อนุบาลดอเด็กมอม้าดอเด็ก
เนี่ยนึกว่าโดน
เป็นโรงเรียนอนุบาล เริ่มอนุบาลใหม่ปวดหัวใหม่ ปวดหัวใหม่เห็นไหมเริ่มละ เนาะ น้องก้า
น้องก้า มีใครเป็นมัมมี่น้องก้าบ้างครับ
แล้วคนนี้แหละอุ้ยพี่ก้าหน้าใหม่
ไหน
สังกัดนี้น่ารักทุกคนค่ะ ซีน้อยไปไหนคะซีน้อยน่าจะทำงานนะ เจก้ารถ ดีอ่ะน่ารัก แฮชแท็ก อนุบาลดมดนะ เดี๋ยวไปอ่าน
อนุบาลเดอะโมเดล
อนุบาลดมด
คูก้าวันนี้สวยนะ
เฮ้ยธรรมดาใครก็พูดกันเอาจริงรู้ตัวเลย ทราบหลัก
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เฮ้ยฉันชอบอนุบาลดมดห้องทานตะวัน ห้องทานตะวัน ขอแคปรวมทุกคนหน่อยโพสน่ารักน่ารักไหม
อะไรหรอ
ขอแคปทุกคนโพสแบบน่ารักน่ารักหนึ่งที สี่คนจะปิดไลฟ์แล้วเนี่ยสุดท้าย
ครับไปเรียน
เขาจะแคป เก่งอย่ากันซีเพื่อนเพื่อนอยากเป็นดารา1 2 3แคป แคปเลยแคปหายใจด้วยทุกคนหายใจด้วย <laughs>
เปลี่ยนท่าไป
ไปทุกคนไปแล้ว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 ไม่ให้ดูแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
มาดูไลฟ์ก้ากันเยอะๆนะ
บาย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 เดี๋ยวจะมีแขกรับเชิญอะไรอีกในวันถัดไปก็เตรียมตัว ฟอร์ไว้เดี๋ยวปิด private เลย การละครสักแมตช์ไหมครับครูก้าเดี๋ยวเจอจะทำให้นะจ๊ะ บายบาย